สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์แรกของเดือนพฤษภาคมปี หกหก นะคะ ก็วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนั่นเองเนาะ มาถึงคิวของชาวกันย์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวกันย์นะคะ จะมีดวงในช่วงปักษ์แรกของพฤษภาคมเป็นอย่างไรบ้าง ช่องเมเม่เนี่ยดูได้ทั้งลัคนา ดูได้ทั้งราศีนะคะการแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะ ไม่ฟิกนะคะ เพราะว่าเป็นดวงทั่วไป อยากดูแบบว่าเจาะจงก็ต้องดูส่วนตัวนะคะ แต่ว่าดวงวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะ ก็คือมีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ดูต่อได้ ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย มันจะมีดวงสถานะโสดแล้วก็รอรักเก่าแยกนะคะ เมย์น่ะมีทุกสถานะนะคะ ดังนั้นอยากให้ดูให้ตรงสถานะตัวเองเนาะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยค่ะ ใครดีลกับชาวกันย์ก็เข้ามาดูได้ หน้าไพ่สลับข้างกันได้นะ สามใบข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวตนคุณกันย์นะคะ ข้างล่างจะเป็นตัวตนของคนรัก ท้ายสำรับเจ็ดดาบนะคะ อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามานะคะ ในช่วงของพฤษภาคมปักษ์แรก เอ่อ มันอาจจะเป็นปัจจัยภายนอกก็ได้ อาจจะเป็นอุปสรรคเรื่องทั่วๆไปก็ได้ที่มันจะกระทบต่อ เอ่อ ชีวิตรักนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการแอบทำอะไรลับหลัง การมีความลับต่อกันด้วยนะคะ ค่ะ ไพ่ใบแรกมาก็เป็นไฮพิเศษเลยนะคะ มีราชินีถือถ้วยแล้วก็มีสิบเหรียญกลับหัว ตรงนี้ไม่แน่เหมือนกันอาจจะเป็นฝ่ายเรานะที่มีอะไรบางอย่างที่ยังไม่อยากจะแชร์กับคนรักนะคะ อาจจะเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มีราชินีถือถ้วยเนี่ยมองว่าตัวคุณในเชิงของเรื่องของการงานการเงินนี่น่าจะดีขึ้นแล้ว หลังจากที่อาจจะเคยมีปัญหาติดขัดมานานนะคะ สำหรับชาวกันอาจจะเจอกับอุปสรรคมานานพอสมควรหลายปีเลยนะ ถ้าจะย้อนกลับไปนะคะ ช่วงนี้ดีขึ้นนะคะ อาจจะมีคนมาช่วยเหลือคุณ ทำให้คุณเนี่ยหายใจหายคอโล่งขึ้นนะคะ ดวงเริ่มเปิด แต่ในเชิงความรักแล้วไม่มองว่ามันมีบางอย่างที่คุณไม่สบายใจอยู่ แล้วคุณก็อาจจะยังไม่ได้แชร์กับเขานะคะ กับคนรักของคุณ มันอาจจะเป็นแค่เรื่องที่คุณอยากจะให้เขาทำให้คุณก็ได้นะคะ หรือว่าเรื่องอะไรที่เขาทำให้คุณไม่พอใจแล้วคุณยังไม่ได้บอกเขา ยังไม่ได้สื่อสารกันเนาะ แต่อย่างไรก็ตามการที่คุณได้ไพ่ราชินีถือถ้วยมันบ่งบอกว่าคุณอยากไปต่อกับคนรักคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณพึงพอใจนะคะ เมย์แนะนำให้พูดคุยกันนะ ไพ่แฟนคุณได้สิบถ้วยนะคะ ในตำแหน่งที่ตรงกับไพ่สิบเหรียญแล้วขึ้นมากับหัวเหมือนกันด้วย ต่างคนต่างมีความไม่มั่นคงค่ะ หรือว่าไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยหน้าไพ่แบบนี้ ที่ทำได้อย่างเดียวเลยคือการเคลียร์กัน รีบเคลียร์กันดีที่สุด เขาได้ไพ่เดอะไฮโรฟอนกลับหัวด้วย ตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงมันอาจจะหมายถึงชีวิตเขาช่วงนี้จะมีปัญหานะคะ ในเรื่องของความมั่นคงการงานการเงินอะไรแบบนี้ แล้วก็ไพ่เด็กถือคทากับหัวเขาค่อนข้างจะใจร้อนด้วยค่ะช่วงนี้ เป็นไปได้เหมือนกันเมื่อมีปัญหาอุปสรรคส่วนตัวแล้วก็ทำให้หงุดหงิดง่าย ความสัมพันธ์เนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณหรือว่าไม่ได้ใส่ใจเลยด้วยซ้ำนะคะ เป็นช่วงที่เปราะบางนะ ดังนั้นเมย์มองว่า อาจจะต้องรอให้สถานการณ์ดีขึ้นสักนิดนึงนะคะ แล้วก็หาเวลาคุยกันเคลียร์กัน แต่ว่าต้องคุยกันเบาๆนะคะ อย่าคุยกันแบบ กระตุ้นอารมณ์ให้ทะเลาะกันนะคะ อันนี้ไม่ดีแน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ tarot อีกสำรับหนึ่งนะคะ ดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ บางทีอาจจะต้องให้เวลาแฟนสักนิดนึงแหละ หน้าไพ่ขึ้นแบบนั้นนะคะ เขาเองอาจจะไม่ได้มีอะไรหรอกนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นสภาวะที่เขายังไม่สะดวกที่จะมาโฟกัสที่ความสัมพันธ์ก็ได้เนาะช่วงนี้ ท้ายสำรับนะคะ เด็กถือถ้วยกลับหัวเนี่ย มันจะมี ความรู้สึกน้อยอกน้อยใจกันนะคะ มันก็ไม่น่าแปลกใจเลยเห็นจากหน้าไพ่เมื่อกี้แล้วอ่ะ แฟนอาจจะไม่ได้ใส่ใจเราจริงๆนะคะ หรือว่าไม่ได้ให้เวลาเราเลยนะคะ แต่ก็ถ้ายังอยากไปต่อก็ต้องควบคุมอารมณ์ ควบคุมความน้อยใจของตัวเองให้ดีเนาะ ต้องหนักแน่นนะคะ มีไพ่เอ่อ The Moon กลับหัวนะคะ มีเด็กถือกระทากลับหัวอีกแล้ว แล้วก็มีแปดเหรียญที่กลับหัว ช่วงนี้ก็งานเข้าทั้งคู่แหละ แต่ว่าสำหรับตัวคุณกันแล้วเนี่ยมันจะค่อยดีขึ้นนะคะ เอ่อตัวแฟนคุณเนี่ยเรื่องของอารมณ์เนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยเอ่อหงุดหงิดใส่คุณ แล้วมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหามันกระทบกันได้ ดังนั้นเนี่ยอยู่ใครอยู่มันน่าจะดีที่สุด แต่ว่า The Moon ขึ้นมากับหัวก็แปลว่าอุปสรรคปัญหาไม่ได้จะอยู่นานนะคะ เดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไป อาจจะเกิดขึ้นแค่ในช่วงสองอาทิตย์แรกของเดือนพฤษภาก็ได้ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าปักหลังเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียสมากเนาะ ดูดวงล่วงหน้าเนี่ยเพื่อให้รู้สถานการณ์นะคะ จะได้ป้องกันไม่ให้มันเกิดเรื่องราวที่มันแย่นะคะ คุณอาจจะต้องโฟกัสที่ตัวเองไปก่อนเนาะช่วงนี้นะคะ เรื่องของการงานอะไรแบบนี้ แล้วก็การดูแลตัวเอง เดี๋ยวเรามาดู Oracle กันบ้างค่ะ Trust นะคะ Free yourself แล้วก็ Children นี่ ไพ่ขึ้นมาบอกแล้วนะคะว่าให้เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในคนรัก แล้วก็เชื่อมั่นในพลังจักรวาลด้วยว่าคุณสองคนเนี่ยมีโอกาสที่ได้เคลียร์ใจแน่นอนนะคะ Free yourself คือการปลดปล่อยตัวคุณแล้วก็คนรักออกจากความเครียด การกลับมาคืนดีกันนะคะ Children หมายถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะ การให้อภัยซึ่งกันและกัน จักรวาล confirm มาแล้วนะ อดทนอีกนิดนึงนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยนะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าแสงมันน้อยนะ ไม่อ่านตอนเย็น เพราะว่าตอนช่วงกลางวันมันร้อนมากนะคะ ไม่ไหวจริงๆ ถ้ากล้องมันโฟกัสเด้งไปเด้งมาต้องขออภัยจริงๆนะคะ บางทีถ้ามันดูแล้วเวียนหัวก็อาจจะต้องเอ่อฟังเสียงไปก่อนนะคะ เทปนี้เนาะ Angel Answer นะคะ ใครมีคำถามตั้งคำถามได้ Romance นะคะ yes แล้วก็ within the next few weeks ไพ่ดีมากค่ะ ภายใน สอง สัปดาห์นะคะ ทุกอย่างก็จะเคลียร์ yes ก็หมายถึงการสมหวังนะคะ แก้ไขปัญหาได้แน่นอน romance ก็หมายถึงความรักยังดีอยู่ ความรู้สึกเนี่ยที่มีต่อกันเนี่ยก็ยังรักกันนั่นแหละ แต่ว่าการแสดงออกมันอาจจะปัจจัยมันไม่เอื้อนะคะ ก็ต้องให้เวลาซึ่งกันและกันเนาะ รับไว้แต่พลังงานบวกนะคะ อะไรไม่ดีทิ้งไว้ในคลิปนี้ได้เลยเนาะ วันนี้ขอบคุณชาวกันย์ ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้กดติดตามกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับผู้อ่านด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
เหลือเส้นเดียวแล้วนะคะสำหรับ Aquamarine นะคะคอลเลกชันนี้ที่เข้ามา อันนี้ก็จะเป็น เก้าจุดห้า มิลนะคะ เกือบจะ สิบ มิลแล้วค่ะ ขาดไปนิดหน่อยนะคะ เกรดดีมากๆนะคะ ใครชอบเนื้อเจลแล้วก็ใสๆแบบนี้เนี่ย จัดได้เลยนะคะ อันนี้ราคาพิเศษด้วยนะคะ ไม่คิดราคา เหมือนกับเป็นเกรดไม่พรีเมียมอะนะคะ ก็แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ ปรับไซส์ได้ตามขนาดข้อมือเลยนะคะ ใครสนใจหินส่งเสริมความรักก็แอดไลน์มาได้ค่ะ หลังไมค์มาได้นะ
สวยมากค่ะ ยิ่งอยู่บนข้อมือแล้วนะคะ คุณภาพเลยสุดยอดเลยค่ะ เส้นนี้ สองเส้นนี้ลูกค้าจองแล้วนะคะ สวยมากๆนะคะ ทั้งสองเส้นเลย เป็นแบริลนะคะ แล้วก็มีโป่งขามนะคะ ลูกค้าตาถึงมากนะคะ เป็นลูกค้าประจำค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มี Rose Quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด สาม เส้น สาม ขนาดนะคะ Rose Quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ เก้าจุดห้า มิล แล้วก็มี สิบสี่ มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น Rose Quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยยังไงติดต่อ แอดไลน์ได้ที่ชโย underscore stone ได้เลยนะคะ ถ้าลองใส่กับหินที่เป็นโทนสีหวานๆอ่อนๆด้วยกันก็จะ สวยหวานมากเลยนะคะ คิคุเลยค่ะ สไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะ
เป็นหินหายากนะคะ เส้นนี้เป็นอเวนชูรีนสีส้มนะคะ เกรดดีมาก ร้อยเข้ากับจี้นะคะ ที่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินอาเกตสีส้ม ช่วยเรื่องสุขภาพทั้งกายใจค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ